สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาพบผม Khemako ครับวันนี้ก่อนที่จะเริ่มการรีวิวเนี่ยผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับ เสียงในคลิปนี้ของผมเนี่ยจะประมาณนี้นะครับเสียงผมค่อนข้างที่จะแย่มากๆนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่สบายนะครับมีอาการเป็นหวัดแล้วก็ลงคอนะครับมันเลยทำให้เสียงผมเนี่ยมันแย่แบบนี้นะครับคือผมเนี่ยลองที่จะรักษาตัวแล้วนะครับคือพักผ่อนแล้วกินยาแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังไม่หายนะครับแล้วก็มันเลยระยะเวลาที่ผมจะต้องลงคลิปแล้วคือตามกำหนดในคลิปนี้มันควรจะลงสิ้นเดือนนะครับแต่ว่าผมก็มีอาการป่วยแบบว่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับคือแบบไม่มีแววว่าจะดีขึ้นนะครับผมก็จะต้องเนี่ยรีบอัดคลิปแล้วนะครับเพราะผมเนี่ยไม่อยากให้มัน late ไปมากกว่านี้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการ performance review ของทางด้าน Nike นะครับนั่นก็คือ Nike LeBron ยี่สิบ นะครับมันเป็นรองเท้าที่ผมเนี่ยสัญญากับเพื่อนๆเลยว่าผมจะรีวิวสิ้นเดือนใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลงนะครับผมก็ปล่อยเจ้าตัว Puma Light Nitro ไปก่อนนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคือเสียงผมเนี่ยมันแย่จริงๆนะครับแต่ว่าหลังจากอัดคลิปเสร็จแล้วเนี่ยผมจะพยายามตัดต่อแล้วก็พยายามจะลบเสียงน้อยพยายามจะปรับเสียงให้มันดังขึ้นชัดขึ้นถ้าเสียงผมมันฟังแบบว่ารู้สึกขัดหูรู้สึกรำคาญก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดเจ้าตัวรองเท้านี้ก่อนแล้วกันนะครับคือ LeBron ยี่สิบเนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมให้ความสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามันอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงหลายๆอย่างซึ่งผมได้ให้ความสนใจมันมากๆนะครับผมได้ใส่คู่นี้เนี่ยเกือบๆที่จะครบหนึ่งเดือนนะครับผมเนี่ยได้มันมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นเดือนแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเบอร์ สิบจุดห้า นะครับผมก็เลยทำการขายแล้วก็สั่งคู่ใหม่มาเป็นเบอร์ สิบเอ็ด ยู เอส แต่ก็ได้มาตอนช่วงกลางเดือนแล้วก็ใส่เล่นทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามปูนหรือแม้กระทั่งสนามยิมเนี่ยคือผม test แบบว่าคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วนะครับขณะที่ผมป่วยอยู่เนี่ยผมก็เพิ่งไปใส่เล่นมาเมื่อวานก็เพิ่งใส่มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า performance ของคู่นี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เรามาเริ่มจากจุดแรกครับก็คือระบบ traction หรือว่าการยึดเกาะนะครับสำหรับการยึดเกาะของเจ้าตัว LeBron ยี่สิบเนี่ยผมให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับคืออยู่แบบ top tier แบบ top ห้าของปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับเพอเพอเนี่ยมันอาจจะอยู่แบบว่าอันดับหนึ่งคือเป็นแบบ the best traction สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้นะครับคือถามว่าโหทำไมมันทำไมมันถึงดีขนาดนั้นนะครับคือสำหรับตัว LeBron ยี่สิบเนี่ยมันหนึบมากๆนะครับหนึบในคือมันหนึบแบบว่ามันมีเสียงเอียดอาร์ตลอดเวลานะครับบางทีเราไม่ได้ตั้งใจเบรกด้วยซ้ำนะครับคือแบบว่าเหมือนเราบุกไปเสร็จปุ๊บแล้วเรากำลังจะเล่นเกมรับใช่ไหมครับเราก็จะจะถอยหลังมาแบบคือเราไม่ได้วิ่งกลับเพราะว่าเราต้องการมองคู่ต่อสู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาวิ่งสวนมาหรือเปล่าเราก็จะวิ่งถอยหลังกลับพอจังหวะเราวิ่งถอยหลังกลับเนี่ยมันก็ดังเอ็ดอิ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 ดคือแบบมีเสียงแบบจิกกัดตลอดเวลาคือทำอะไรก็มีเสียงนะครับแม้กระทั่งพื้นยิมที่แบบว่ามันไม่ค่อยที่จะมีเสียงอะแบบผมคิดว่าพื้นยิมที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีเสียงหรอกแต่ว่าเจ้าตัว LeBron ยี่สิบก็มีเสียงตลอดนะครับคือทุกๆอิริยาบถเนี่ยมันจะมีเสียงเอียดอาร์ตลอดเวลานะครับขนาดเอาไปเล่นสนามพื้นปูนหยาบเนี่ยก็มีเสียงเอียดอาร์ตนะครับคือผมเบรกเนี่ยสไลด์ซ้ายขวาเนี่ยก็คือมีเสียงเอียดอาร์ตให้ได้ยินตลอดนะครับ แล้วข้อที่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าชาวเอเชียเราน่าจะชอบนะครับก็คือพื้นมันทนปูนมากๆนะครับผมใส่เล่นพื้นปูนหยาบเนี่ยบ่อยกว่ายิมแบบบ่อยกว่ายิมแบบแน่นอนนะครับคือแทบจะเจ็ดวันเนี่ยผมใส่ไปแล้วประมาณสี่วันอีกสามวันผมไปเล่นยิมนะครับมันหนึบมากแล้วมันก็ทนมาก คือถ้าสังเกตในคลิปนะครับจะเห็นว่ามันแทบจะไม่สึกเลยนะครับ คือมันเห็นไม่ชัดหรอกแต่ว่ามันแทบจะไม่สึกเลย คือมันมีสึกให้เห็นแหละจะมีบริเวณส้นเท้านิดนึงนะครับ แล้วก็บริเวณขอบๆแต่แบบมันนิดเดียวมันนิดเดียวแบบนิดเดียว คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ คือมันทนมากๆนะครับ ถ้าใครที่คิดว่าจะซื้อมาแล้วไปเล่นปูนหยาบเนี่ย คู่นี้ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ปูนขัดมันโอ้สบายครับ หรือใครจะใส่เล่นยิมโอ้โห คุณใส่ได้แบบยาวๆผมว่าใส่จนแบบว่าคุณต้องเลือกว่าระหว่างเข่าคุณหรือแบบรองเท้าคุณอะไรจะพังก่อน คือมันแบบมันทนมากจริงๆนะครับ มันอยู่ได้ยาวๆครับ โดยรวมผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ ครับ ถือเป็น traction ที่ดีเยี่ยมมากๆครับ คือทำมาได้ดีแบบเกินมาตรฐานรองเท้าบาส คือแบบว่าใส่ลุยได้ทุกสนาม มีเสียงจิกกัด มีพลังที่เบรกแบบทรงพลัง ส่งเสียงอีดอาร์ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทนทุกสนามนะครับ แล้วก็อันนี้ผมให้เป็นข้อมูลนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ คือพื้นมันเนี่ยมันเป็นคนละวัสดุกันนะครับ คือสีแรกที่ผมมีเนี่ยมันคือสีอ่า Violet Frost นะครับ มันเป็นสีที่พื้นเนี่ยจะเป็นสีทึบนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุอ้าวพลาสติกที่แข็งมากๆนะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยคือสี Time Machine สี Time Machine ก็จะเป็นสีอ่าวัสดุเป็นพลาสติกอ่อนๆ แบบพลาสติกแบบออกแนวใสๆจะมีความอ่อนมากกว่านะครับ แต่ว่าทั้งสองคู่ก็เบรกหนึบพอกันแข็งแรงพอกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าใครจะซื้อสีไหนก็ตามเนี่ยผมเลยคิดว่าน่าจะเอาอยู่ทุกสนามครับผม ต่อมาด้าน cushion ครับสำหรับ cushion เนี่ยก็คงเป็นพระเอกของคู่นี้นะครับ เพราะว่าตอนที่ภาพหลุดมันออกมานะครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่า cushion เนี่ยจะมีการวางเหมือนรองเท้าโคบี้เลยนะครับ ก็คือมีซูมด้านหน้าที่เป็น Zoom Turbo นะครับ แล้วก็มี Zoom Unit อ่าเป็นก้อนใหญ่แบบใหญ่มากอยู่ตรงส้นเท้าอีกนะครับ แล้วก็มีโฟม cushion ที่อยู่กลางเท้านะครับ ก็คือแบบ จัดสเปคมาแบบว่าใกล้เคียงรองเท้าโคบี้มากนะครับ ถ้าใครที่ตามรองเท้าของลูกพี่เลบอนมาโดยตลอดเดี๋ยวจะรู้ว่า cushion ของลูกพี่เลบอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้ำกว่าชาวบ้านเขานะครับ แต่ว่าความล้ำเนี่ยมันเลยทำให้มันใส่ยากนะครับ มันเลือกผู้เล่นมันต้องเป็นผู้เล่นเบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์ห้าหรือผู้เล่นที่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะถึงจะกดลงนะครับ กดซูมลง ผู้เล่นที่แบบเป็นการ์ดสายวิ่งสายบู๊หรือน้ำหนักตัวไม่เยอะเนี่ยอาจจะกดกันไม่ค่อยลงนะครับพอมันกดไม่ลงแล้วมันทำให้มันใส่ไม่สนุกนั่นเองนะครับ มันเป็นรองเท้าที่เลือกผู้เล่นละกันผมใช้คำนี้ละกัน ซึ่งพอมาเป็นเลบอนยี่สิบเนี่ยมันเปลี่ยน mindset เปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับ เป็นแบบว่า next for generation แล้วคือแบบเป็นรองเท้าที่ส่งต่อให้รุ่นอื่นๆ รุ่นต่อไปรุ่นถัดไป หรือส่งแบบว่าให้รองเท้ามาสามารถเข้าถึงได้ทุกตำแหน่งนะครับ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเนี่ยการใส่บู๊ sharpshooter small forward power forward ใส่ได้หมด center ก็ยังใส่ได้นะครับ คือ cushion มันประมาณนี้เลย คือแบบว่าทำให้ใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Zoom Turbo ด้านหน้าก่อนกันนะครับ Zoom Turbo เนี่ยก็เป็นซูมที่คล้ายๆกับ Kyrie Infinity นั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซูมด้านหลังเนี่ยก็แน่นมากๆครับ มีก้อนใหญ่มาก แล้วก็มีโฟม cushion ตรงกลางที่แบบว่าจริงๆโฟม cushion เนี่ยมันอยู่แบบเต็มแผ่นนั่นแหละครับ ซึ่งความรู้สึกที่ผมใส่เนี่ย ถ้าลองใส่ครั้งแรกแบบว่าลองสวมเฉยๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกแล้วว่าด้านหน้าเนี่ยมีซูมที่รู้สึกชัดเจน ส้นเท้าเนี่ยก็จะรู้สึกนิ่ม ถ้าเรากดแบบพยายามที่จะกดแบบว่าเพื่อจะรับรู้มันนะนะ แต่ว่า พอไปใช้งานจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยยังกดไม่ค่อยลงนะครับ คือมันยังคงเป็นความเป็นเลบอนอยู่นั่นแหละ ก็คือความรู้สึกเนี่ยจะเหมือนโคบี้หกแต่เป็นเลโคบี้ก็คือยังเป็นทั้งโคบี้แล้วก็ยังเป็นทั้งเลบอน feel เนี่ยมันเหมือนโคบี้ก็จริงแต่มันก็ยังมีความเป็นเลบอนก็คือมันยังกดได้ยากนะครับ มันยังต้องการอาศัยการนวดไปสักพักหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันแบบว่ามันแข็งแบบว่าแข็งจ๋าเหมือนเลบอนตัวก่อนๆนะครับ แต่ว่ามันรู้สึกชัดเจนมากกว่า รู้สึกใส่ง่ายมากกว่า รู้สึกตอบโจทย์มากกว่า แต่ยังต้องอาศัยการนวดอยู่นั่นเองนะครับ ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะนวดแป๊บเดียวก็น่าจะเข้าที่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยด้านหน้ารู้สึกชัดเจนครับ แต่ว่ามันรู้สึกประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แบบเต็มร้อยนะครับ คือมันรู้รู้เลยว่ามีซูม มีแรงพุ่ง มีแรงส่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เต็มร้อย โฟม Cushlon เนี่ยผมรู้สึกว่าใส่มาเนี่ยมันก็ดี คือมันดีกว่า Phylon อยู่แล้วแหละ มันไม่ได้แข็ง โฟม Cushlon เนี่ยก็จะมีหน้าที่แบบเพิ่มแรงส่งให้มากขึ้น เพิ่มแรงดีดให้มากขึ้นนะครับ แต่ว่า กลับกลายเป็นว่าในในมุมผมนะผมรู้สึกว่าพอใส่โฟมที่มีความหนาขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรากดซูมได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับผมลองให้รุ่นน้องผมที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าผมแบบเท่าตัวหนึ่งอะมาลองใส่นวด ผมรู้สึกถึงซูมได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมรู้สึกได้ถึงประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือโอเค cushion ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นเลบอนอยู่นะครับสัมผัสได้ชัดเจนแต่ก็ต้องอาศัยการนวดนั่นเองนะครับโดยรวมผมให้คะแนนอยู่ที่แปดเต็มสิบครับถือเป็น cushion ที่ดีมากๆครับคือถ้าใครที่แบบมองหา cushion ที่คล้ายๆกับ feel Kobe เนี่ยคู่นี้ตอบโจทย์เลยนะครับแต่มันจะดีกว่าโคบี้ตรงที่ว่าปกติแล้วเวลาใส่โคบี้มันจะค่อนข้าง feel ขอดมากๆถูกไหมฮะใครที่แบบน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยอาจจะสะเทือนเข่านิดนึงพอมาเป็นเลบอนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ save หัวเข่ามากขึ้นมีแรงส่งมากขึ้นแล้วก็บรรเทาอาการเจ็บมากขึ้นนะครับแล้วก็ใส่บูได้แบบมั่นใจมากขึ้นนะครับผมโดยรวมแล้วก็เป็น cushion ที่เหมาะกับทุกตำแหน่งครับต่อมาด้านไซส์ครับสำหรับไซส์เนี่ย คู่นี้เนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปว่าผมมีสองไซส์ผมมี สิบจุดห้า และผมมี สิบเอ็ด นะครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าตรงไซส์เนี่ยไม่เหมาะนะครับคือบีบมากๆคือขนาดผมลองใส่แล้วลองใส่ถุงเท้าแบบถุงเท้าบาง ลองผ่อนคลายเชือกก็ไม่รอดนะครับคือไม่รอดคือไม่รอดจริงๆนะครับผมเลยคิดว่าใครที่มีหน้าเท้าที่บานเนี่ยไม่ว่าจะบานมากบานน้อยเนี่ยคุณบวกไปเลยครึ่งเบอร์เชื่อผมสบายกว่า นะครับส่วนคนที่มีหน้าเท้าเรียวเนี่ยแล้วอยากใส่ตรงไซส์ก็ใส่ได้ครับแต่ว่า คือผมก็คิดว่ามันน่าจะมีอาการบีบเหมือนกันนั่นแหละแว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมรู้สึกว่ารองเท้าทรงมันดูไม่น่าบีบเลยอ่ะมันดูใส่สบายด้วยซ้ำเนี่ยดูแบบมันดูแทบจะไม่ค่อยเว้าอ่ะแต่มันก็บีบนะครับพอผมใส่ตรงอาใส่แบบเผื่อครึ่งเบอร์เนี่ยผมใส่สบายมากขึ้นนะครับแต่ว่าพอผมลองที่จะใส่นวดไปสักระยะเนี่ยรองเท้าก็เริ่มที่จะคลายตัวนะครับก็ใส่สบายมากขึ้นใส่สบายจนถึงที่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มหลวมแล้วนะครับแต่ว่าพอผมใส่ถุงเท้าหนาและรัดเชือกแบบว่าแน่นๆเนี่ยก็ไม่มีอาการที่จะหลวมแบบว่าหลวมแบบน่าเกลียดแต่อย่างใดนะครับโดยรวมแล้วก็คือ คนที่เท้าเรียวเนี่ยตรงไซส์ได้เลยครับผมส่วนคนที่เท้าบานเนี่ยบวกไปเลยครึ่งเบอร์ใส่สบายกว่าเยอะนะครับโดยรวมผมให้คะแนนความกระชับแล้วก็ด้านไซส์เนี่ยอยู่ที่แปดเต็มสิบนะครับก็เป็นรองเท้าแบบบวกบวกตามสไตล์แบบรองเท้า Nike ครับคือมันก็ใส่กระชับดีฟิตดีครับผมต่อมาด้าน support ครับสำหรับ support หรือการล็อกดาวน์คู่นี้เนี่ยที่ผมสวมใส่เฉยๆผมก็มันก็โอเคนะคือแบบว่าผมจะมีปัญหากับรองเท้าที่เป็นข้อ low คือผมจะแบบว่าส้นเท้าชอบหลุดเนี่ยแต่ว่าคู่นี้ก็ไม่มีอาการหลุดออกมานะครับแล้วก็ใส่กระชับดีนะครับ ปกติดีเลยตามรองเท้า low cut แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ผมเจอก็คือต่อให้ผมจะรัดเชือกแน่นสักแค่ไหนนะครับแต่ผมใส่ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมจะรู้สึกว่าบริเวณข้อเท้าเนี่ยตรงตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มที่จะคลายเชือกนะครับมันจะเริ่มคลายออกมาผมก็จะต้องแบบมัดใหม่ทุกทีนะครับก็คือเป็นข้อที่น่าเสียดายนะครับแต่ว่าถ้าผมมัดสองทบแล้วเนี่ยการคลายเนี่ยก็จะลดลงนะครับแต่ว่าผมก็จะรู้สึกว่ามันแน่นข้อเท้ามากๆนะครับก็จะต้องเลือกเอานะครับว่าอยากให้มันกระชับหรืออยากที่จะใส่สบายๆนะครับโดยรวมผมให้ด้าน support เนี่ยอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบครับคือก็เป็น support ที่ดีตามรองเท้า low cut นะครับ แล้วก็จะมี outrigger เล็กน้อยก็จะแบบกันพลิกกับไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะพลิกแต่อย่างใดนะครับมีปัญหาอยู่จุดเดียวเลยก็คือบริเวณนั่นแหละส้นเท้านี่แหละครับ โดยรวมผมให้อ่าผมให้คะแนนที่เจ็ดเต็มสิบอย่างที่กล่าวไปนั่นเองนะครับผม เออผมขอเบรกแป๊บนึงนะขอไปกินน้ำก่อนไม่ไหวแล้วเสียงแย่เกิน
A few minutes later.
ผมกลับมาแล้วทุกคน ขออภัยจริงครับไม่ไหวแล้วผมรู้สึกว่าฟังเสียงตัวเองแล้วแบบเสียงมันแย่เกินอ่ะ เกือบต้องขออภัยจริงครับแต่โอเคกลับมาต่อเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง support ไปแล้วเนาะ fit support โอเคต่อมาเนี่ยเป็นด้านดีไซน์ครับโอ้โห ถ้าด้านนี้ผมบอกเลยคุยกันยาวนะครับคลิปเนี่ยมันจะช้าผมว่าน่าจะช้าเพราะด้านนี้แหละเลบอนยี่สิบเนี่ยในมุมผมเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ผมถูกใจมากๆแบบแว็บแรกผมก็ถูกใจเลยดีไซน์มันดูใส่ง่ายมากๆมันดู casual มันดูแบบว่าคุณสามารถใส่ไป on feet ข้างนอกได้ใส่ไปเดินเล่นได้เสื้อใส่กิจกรรมทั่วไปได้อะหรือคือไม่จำเป็นต้องใส่เล่นบาสผมรู้สึกว่าหน้าตามันดูแบบดูแบบ simple มากๆดู basic นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบพอใส่เล่นบาสแล้วมันก็ดูแบบดูเท่ดูแบบดูจ้าบดูแบบมันมันสวยอะอ่ะแค่มันสวยอะดีไซน์มันคล้ายโคบี้แบบจนเราปฏิเสธไม่ได้ครับคือมันคล้ายโคบี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านสเปคหรือเป็นด้านดีไซน์ด้านนอกคือมันเท่จริงๆนะครับแล้วพอมันเป็นอ่าเลบอนยี่สิบอ่ะ XX ใช่ไหมมันเป็นเลขโรมันเนี่ยผมชอบกิมมิคที่แบบว่าเนี่ยเขามี lace lock ให้มาเป็น XX นี่เห็นไหมเหมือนยี่สิบมันคือสัญลักษณ์อารมณ์เหมือนเบเกอร์บ้านเรารองเท้านักเรียนที่แบบว่ามีแบบ lace lock ให้คือมันเท่มันดีไซน์ที่ดีครับ มี XX ตลอดเลยนะครับด้านหลังก็จะมีการเป็นพลาสติกอ่าเป็นแบบเหมือนแบบพลาสติกผ้าแข็งๆที่เป็นการปักเข้าไปมี swoosh สองอันเป็น double swoosh นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิมมิคแบบเห็นไหมนะเป็นแบบพลาสติกแบบหลุดออกมาอารมณ์เหมือนเปรียบเสมือนว่ารองเท้าคู่นี้มันเป็นความเร็วอ่ะแบบแบบทำมาเพื่อ performance ด้านความเร็วด้าน speed จนแบบมันหลุดเลยอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น swoosh อีกอันหนึ่งจะเป็นการเย็บเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะไปเห็นว่าเป็น XX อีกเอ๊ะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรโลโก้ของเลบอนของ King James ที่เป็นมงกุฎที่เป็น แอล บี เจ มาเรียงกันนะครับคือคู่นี้เนี่ยเรียกว่ามันใส่โลโก้มาทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น swoosh ของ Nike เอ่อโลโก้ของ King James ที่เป็น แอล บี เจ ที่เป็นมงกุฎนะครับแล้วก็ ตรงด้านพื้นเนี่ยก็จะมีใส่ โลโก้ Dunkman มาด้วยนะครับ คือ Dunkman ตรงเนี้ยคือผมอะคือผมผมรู้แหละว่าในกล้องไม่ชัดหรอกแต่ว่า detail ตรงรองเท้าตรงเนี้ยคือเห็นชัดมากคือแบบมันเท่ครับ มันจ้าบอะแล้วก็ rail guard ด้านเนี้ยด้านด้านด้านข้างเนี่ย แต่ละสีก็จะเลเซอร์ลงไปไม่เหมือนกันนะครับ คือแบบเป็นลายตามแบบไม่เหมือนกัน อย่างคู่นี้เป็นสี Time Machine ใช่ไหมฮะเขาก็จะเป็นมีการใส่กิมมิคเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรประวัติศาสตร์ของเลบรอนที่ผ่านมานะครับ คือบริเวณ insole ก็เท่ แบบ insole ด้านในก็เป็นลายนะครับ เป็นลายที่แบบว่าทำมาเพื่อสีนี้โดยเฉพาะ ก็จะมีการเล่นลวดลายนะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า The Land ที่เป็นทีมคลีฟแลนด์ที่สมัยเลบรอนเคยเล่นให้นะครับ แล้วก็จะมีเขียนใน สองพันสิบสอง ที่เป็นแชมป์ที่เลบรอนเคยเป็นแชมป์คือแบบมันมีกิมมิคเยอะมากครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการปักเขียนแบบเป็นการอธิบายกล่าวว่าแบบว่ารองเท้าคู่นี้ดีไซน์แบบ the next generation แล้วนะครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนด้านทรงก็เท่มากๆ เป็นโลโก้ของสิงโตของ King James อีกเหมือนกัน คือคือเฮ้ยคุณดีไซน์มันแบบเก็บมาครบมาก วัสดุหน้าผ้าเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เหมือนผ้ากระสอบอะแต่แบบมันแข็งแรงดีมาก ข้อเสียของผ้านี้อาจจะเป็นที่ความอบอะครับ ผมรู้สึกว่าผมใส่เล่นเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่พอผมถอดถุงเท้าออกมาเนี่ยถุงเท้าผมชุ่มมากๆเลยนะครับ แล้วก็บริเวณ Nike Sphere ด้านหลังเนี่ยที่แบบเป็นเป็นบุด้านหลังเนี่ยก็ใส่สบายนะครับ คือมันดีไซน์ออกมาได้ดีอะในมุมผมคือมันดีไซน์ได้สวยดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็เออจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ คือผมชอบตัวกล่องมากๆ ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบกล่องแบบ ลิ้นชักอะผมชอบมาก นี่ชวบ กล่องลิ้นชักก็มี เอ็กซ์ เอ็กซ์ อีก ครับ ตรงนี้มันพรีเมียมมากเลยคุณ ก็จะมีการกล่าวแบบว่าเกียรติศักดิ์ของคุณคิงเจมไว้นะครับ แบบว่าอธิบายไว้ ด้านหลังก็เท่ดีคุณ นี่ เอ บี เจ ชวบ ผ้าเนี่ยกระดาษกระดาษห่อเนี่ยก็มีสองอัน มีสีขาวนะครับ แล้วก็มีสีที่เป็นสี Time Machine อ่า แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือ แถมเชือกมาให้ด้วยนะครับ เป็นเชือกสีชมพู ซึ่งปกติแล้วเนี่ย รองเท้าจะไม่ค่อยแถมกันนะครับ แต่ผมเนี่ยชอบสีนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันแถมเชือกนั่นเองนะครับ แล้วก็ใบนี้เนี่ยผมชอบมากๆ คือสมัยก่อนเนี่ย Nike มันก็มีแหละ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว คือผมชอบให้แบรนด์รองเท้าเนี่ยออกมาขายออกมา present ว่าเฮ้ยรองเท้าของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างใส่อะไรไปบ้างผมชอบมากๆเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีการบอกว่าเนี่ยมีเนี่ยนะมีโฟมมีเนี่ยนะมี Cushion นะครับมี Zoom Air นะครับ Zoom Turbo มีการวางนะคือมันทำให้นักรีวิวหรือมันทำให้ผู้ใส่เนี่ยไม่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเลยคือแบบหยิบออกมาจากกล่องปุ๊บคุณรู้เลยว่าโอเครองเท้าคุณที่คุณซื้อไปเนี่ยคุณได้อะไรกลับไปผมชอบมากๆนะครับโดยรวมผมให้ด้านดีไซน์เนี่ยอยู่ที่เก้าเต็มสิบเลยคือมันเป็นรองเท้าเลบรอนที่สวยมากๆนะครับใช้งานได้จริงเทคโนโลยีอาจจะเต็มใช้งานได้จริงมัน มันเป็นรองเท้าเลบรอนที่ไม่เหมือนรองเท้าเลบรอนนะครับคุณคุณ get ว่าคือมันเป็นรองเท้าเลบรอนที่ใส่ง่ายเข้าถึงง่ายด้านดีไซน์เนี่ยคือเหมือนเขาผ่านการคิดมาแล้วซึ่งผมชอบแถมมันมีคลิปโปรโมทออกมาที่เป็นคลิปที่ให้เห็นแบบว่าแบบเทคโนโลยีด้านในคือผมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับโดยรวมก็เป็นรองเท้าที่ดีเยี่ยมเลยครับผม ต่อมาด้าน feel ครับสำหรับ feel หรือความรู้สึกที่ผมมีต่อเจ้าตัวอ่า Nike LeBron คู่นี้เนี่ย คือถ้าผมถ้าฟังผมพูดมาทั้งหมดก็คงอาจจะไม่ต้องแบบฟังด้านนี้แล้วก็ได้นะครับ คือโดยรวมเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ดีมากๆครับ คือผมตำหนิมันน้อยมากๆครับ ถ้าที่ผมตำหนิก็จะมีแค่แบบว่าซูมที่อาจจะกดยากไปนิดนึงอาจจะต้องใช้อาศัยการนวดนะครับ แต่ว่าปลายทางมันก็เด้งอยู่แล้วแค่ต้องใช้ระยะเวลาในการนวดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นด้านของด้าน support ครับที่รัดแล้วมันอาจจะหลวมเอง อาจจะต้องรัดให้แน่นขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ คือข้อให้ติมันน้อยครับ คือโดยรวมมันผ่านการคิดมาแล้วจริงๆ คือมันเป็นรองเท้าที่ควรค่าแก่การมีนะครับสำหรับผมเนี่ยราคาป้าย เจ็ดพันสองร้อยเนี่ยคือตอนนี้มันมีการเคาะราคาแล้ว แล้วก็มีการวางขายหน้าร้านแล้วด้วย ใครที่กดได้ผมก็ยินดีด้วยนะครับ คือแบบว่ายินดีด้วยจริงๆ คือไม่อยากให้กดมาแล้วเอาไปปล่อยต่อ คือผมอยากให้คุณกดมาแล้วเอาไปใส่เอง เพราะมันเป็นรองเท้าที่ดีมากๆ คือพอคุณกดมาแล้วไปปล่อยต่อ ผมรู้สึกแบบอย่างว่านะนานาจิตตังอ่ะ เงินคุณสิทธิ์ของคุณคุณทำได้ แต่แบบมันเป็นรองเท้าที่ดี ผมอยากให้คุณได้ใส่เองมากกว่าจริงๆนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ถามว่าแพงไปไหม ถ้ามองทั่วไปจริงมันเป็นรองเท้าบัสที่ราคาสูง คือมันเกิน ห้าพัน มันเกินครึ่งครึ่งหมื่นอ่ะ แต่พอถ้าคุณได้ได้จับจริงๆอ่ะ คือถ้าคุณได้จับจริงๆ ได้จับวัสดุของมันจริงๆ ได้ลองเล่นจริงๆ คุณจะรู้เลยว่าราคาป้ายเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆครับ โดยรวมแล้วผมให้ rate แบบว่าซื้อกี่คู่ก็ได้ครับ คือแบบว่าคุณจะซื้อสองคู่ก็ได้ เล่นยิมคู่ เล่นเล่นปูนคู่ หรือคุณจะเก็บทุกสีเลยก็ได้ คือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะเก็บทุกสีเหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยสีมันยังไม่สวยมากนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ผมเชียร์ว่าคุณควรจะมีติดบ้านไว้ คือถ้าในหนึ่งปีเนี่ยคุณงบไม่พอเนี่ย แบบหนึ่งปีคุณซื้อได้แค่คู่เดียวเนี่ยภรรยาของคุณยังไม่ได้อนุมัติเนี่ย คู่นี้เป็นคู่ที่คุณจะต้องขอร้องให้กดให้ได้นะครับ เป็นคู่ที่ผมเชียร์เลยนะครับว่าคุณควรจะได้นะครับ โดยรวมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าเต็มสิบ ครับ เป็นรองเท้าที่ผมเนี่ยโปรดปรานมากๆและชอบมากๆ คิดว่าน่าจะใส่เล่นไปยาวๆเลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความรู้สึกของผมเพียงคนเดียวนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเสียงผมมันจะน่ารำคาญหน่อยผมก็ต้องขออภัยจริงๆเลยนะครับ อาจจะพูดแบบไม่ค่อยครบถ้วนมากเพราะว่าคลิปมันก็ยาวแล้วนะครับ ถ้าใครยังสงสัยด้านใดยังรู้สึกว่าเออพี่ครับด้านนี้เป็นยังไงอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ comment ไว้ใต้ด้านล่างคลิปหรือว่าพูดคุยกันในเพจได้เลยครับผมรองเท้าคู่นี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ฮง Spirit to You กันอีกเช่นเคยนะครับที่จัดหามาให้ทั้งสองคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Violet Frost หรือว่า Time Machine ก็ต้องขอบคุณพี่ฮงมากๆนะครับใครที่แบบว่ากดแล้วนกแบบว่าคือในไทยมันไม่เอาไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า สิบสองจุดห้า เข้ามา ใครที่ต้องการหาไซส์พวกนี้เนี่ยสามารถทักหาพี่ฮงได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ